กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ ชมต่อนะคะ ชมต่อ การทำงานของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะ ที่ทำการปักรั้ว นะคะ แล้วก็ติดแปลงตรวจยึด แปลงตรวจยึดสองแปลงติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทำแนวรั้วอยู่
แสดงว่า เข้าไม่ได้เลยใช่ไหมปิดไว้แล้ว เออ ปิดเขตไว้แล้ว อย่าเผลอเข้าใช่ไหมครับ
ก็เลยมาไลฟ์สดตรงนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวหนูเข้าบ้านหนูส่งให้นะคะ
โอ้สวยทำแล้วสวยขออนุญาตด้วยค่ะ ด้านนี้ถึงนี่นะคะ ถึงมุม มุมหางองค์ปู่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ โอ้ ก็ดีนะคะ จะได้ปลอดภัย นะคะ เป็นเรื่องดีนะคะ จะได้รูปเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นเรื่องดีที่จะได้เป็น
เจ้าหน้าที่ตัวนี้ก็
เป็นแนวนะคะ
นี่นะครับเฮียมอบงานให้พี่ออสนะครับ
เป็นรูปเป็นร่างเป็นแนว
ฮะ อะไร
อ่า สุดที่นี่นะคะ
ให้อยากมีคดีมอบงานให้พี่ออสรอดท่าเฮียสั่ง
อ่า ตรงนี้สุดที่นี่
เฮียเดสั่ง
อ่า ตรงหางองค์ปู่นี้นะคะ
ไอ้ มันรอดได้อยู่
แล้วก็ไปตามแนว
ตอนนี้มันรอดได้อยู่
ไม่ใช่รอด
ฮะ
ตอนแรกรับคดีไปแทนเฮียเฮียสั่ง
แนวหางองค์ปู่
ไม่เอาไม่เอา
เฮียสั่ง เฮียเฮียเดสั่ง
เฮีย เฮียอยู่ไหนนะเฮีย เฮียอยู่ไหนครับเฮีย
รอดท่านะ
รอด รอดสองครั้ง
รอดเนี่ย รอดเลยดิรอดนะเฮียสั่งใครอยากมีคดีใครอยาก
ใครจะมีเรื่องมีคดี
ฝั่ง ด้านห้วยก็ขุดพอด้านห้วยนะคะ ด้านโน้นก็ขุดพอด้านโน้น
เดี๋ยวจะเดียวดานเดียวดานหน้าสาม
มาได้เลย หลังจากกาแฟทำไมหมดไวจัง
ฮะ
สูบเปลือง
หมดแล้ว หมดแล้ว
โอเคนะคะ นี่ชมองค์ปู่
น้ำยา โอ้ยนั้นยัง
ปาริจิตนาคานาคราช
อันอันใหม่ยัง อันใหม่ยังไม่ได้ใส่ร้านเก่าอ่ะหมดแล้ว
ยังตั้งตระหง่านสวยงามอยู่นะคะ
ทำไมไม่ใส่
นะ
ทำไมไม่ใส่
ยังไม่ค่อยได้ดู นี่ดูมุมด้านหลังนะครับ
ด้านหลังป้าย
ไอ้มันนี่มีเรื่องมาเลยครับผม
ติดตั้งไม่ให้กันเอียงนะคะ กันเอียงหรือกันเซ ด้านโน้นเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่นะคะ โดยการขุดหลุมแนว แนวรั้วฝั่งห้วยนะคะ ด้านนี้ก็ฝั่งนี้ก็ยังทำอยู่ เหมือนกันนะคะ ด้านนี้อาจจะมีอุปสรรคเรื่อง เจอปูน เจอปูนบ้างเนาะ ทางโน้นก็อาจจะขุดง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นดินอย่างเดียว โอ้เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ ที่มีแนวรั้ว สร้างความปลอดภัยให้กับหลายๆท่านที่มาชม มาแวะเยี่ยมองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ จะได้รู้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังไว้นะคะ ทั้งได้อ่านป้ายด้วย ทั้งเห็นแนวรั้วล้อมไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ถึงนี่พอดีนะคะ บังกล้องพี่ ต้นบังกล้องพี่
ตอนนี้เขากำลังขุดตะปูนะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ ว่าหมดแดงไส้กัดเด้อ หมดแดงไส้หลายคือยังนี่เปื่อยเด้อ เออเดี๋ยว ขอบคุณค่ะขอโทษนะคะ ทางด้านนี้เจ้าหน้าที่ก็ ปักหลักมาถึงนี่แล้วนะคะ ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ เจ้าหน้าที่กำลังปัก รั้วอยู่นะคะกำลังตั้งรั้วอยู่ ยังไม่เสร็จนะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะ ทำคลิปนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ